สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันครบรอบ 77 ปีของคุณแม่ผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันตอนเย็น แต่ตอนนี้เนี่ยผมมาเดินซื้อของก่อน เพราะว่านะ 77 ปีเราก็อยากจะให้อะไรคุณแม่บ้าง คือแต่ก่อนเนี่ยผมเคยซื้อกระเป๋าให้คุณแม่มานานมากแล้ว ซึ่งแม่ก็ใช้ตลอดเวลาใช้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 จนมันเริ่มเยินละ ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าผมซื้อกระเป๋ากับคุณแม่เนี่ยแม่ก็น่าจะใช้อีกเช่นเดิม เราก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหากระเป๋ากันให้คุณแม่ มากกี้นี่ต้องบอกเลยเป็นลูกสะใภ้ที่สุดยอดมากๆ เพราะว่าทำการบ้านแทนผัวทุกอย่างพูดง่ายๆ บอกว่าไปดูกระเป๋านะ แล้วก็ดูกระเป๋าที่ออกสีอ่อนๆหน่อย เพราะแม่เป็นคนที่แต่งตัวสีอ่อน สีครีม สีชมพู สีฟ้าอะไรอย่างนี้ เราก็เลยต้องซื้อกระเป๋าเนี่ยที่เป็นสีอ่อนๆเหมือนกันให้เขา ตอนนี้เนี่ยขอเดินไปรับเด็กๆกันก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดคุณย่า ใช่ไหมเราจะไปหาซื้อของขวัญให้คุณย่าก่อนไปช้อปปิ้งกันหน่อย สวัสดีครับ อยากจะมาดูกระเป๋าให้คุณแม่ครับ ไป ห้ามบอกคุณย่านะ ห้ามไปถึงแล้วห้ามพูดอะไรเลยนะ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์มาเลยครับทุกคน มาเลยคุณแม่ คุณมามีคุณลูกด้วย มาเลย
บางทีเขียนการ์ดให้แม่บางทีลายมือก็ไม่ต้องแบบว่า ฮิปฮอปเบอร์นั้นก็ได้นะให้แม่อ่านออก
ขอให้คุณย่ามีสุขภาพแข็งแรง นอนเร็วๆ เพราะว่าคุณย่านอนดึกมาก เราก็เลยบอกว่าขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรง เล่นมือถือน้อยๆ นอนเร็วๆ และมีความสุขมากๆในทุกๆวัน
สระว่ายน้ำ
แต่ดีจะเขียนชื่อดีก่อน ป๊อกแอนมาร์กี้ แล้วก็มีก้าเขียนชื่อตัวเอง มีก้า มีญ่าเขียนชื่อตัวเองเหมือนกัน
สวัสดีค่ะแม่
คุณไปนั่ง นั่ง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 โอเคนั่งแป๊บ ไปเอาของแล้วไปเอาของแล้ว
อ่ะกระเพกไป นี่
ไปเลย ไปเลย ต้องบอกว่าอะไรครับ โอ้ย
Happy birthday คุณย่า อ๋อหอ
โอเคคุณปุ๊กเอาไปครับ คุณปุ๊กเอาการ์ดกลับไปด้วยครับ
มีย่าช่วยคุณย่าแกะหน่อยสิคะ
ดึง
เป่าไหม
เฉลยหมด
เฉลยหมดแล้วเหรอ ตอนนี้พ่อก็คือคิดแล้วนะกระเป๋าผู้หญิงมันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ห่อทุกขั้นตอนทุกชิ้นทุกอัน
แม่ไม่มีเนาะ ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีชอบไหมแม่
ชอบไหมคะ ชอบ
โอเค โอเค Happy birthday
นี่ นี่ก็คือวันนี้เราจะมาถ่าย On the Run กันนะจ๊ะ จะไปหาแขกรับเชิญของเรา เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคือวันนี้เนี่ย
อา
ด้วยความที่ว่ามันใกล้จะแบบว่าเข้าช่วงแบบเดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก มีเพื่อนคนนึงเขากำลังมีความรักอยู่ น่ารักกุ้งกิ้งแฟนเขาก็น่ารัก เราก็เลยบอกเขาว่าเนี่ย จริงๆอ่ะการเป็นผู้ชายอ่ะ ช่วงวาเลนไทน์เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของเป็นจริงเป็นจังเสียเงินเยอะแยะขนาดนั้นนะ เพราะว่าบางทีผู้หญิงเขาก็แบบสามารถรู้สึกดีด้วยกับอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆทีนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยแฟนอะชอบอะไรเขาบอกว่าแฟนอะชอบกินขนมมากคือเป็นสายหวานชอบกินอะไรที่เป็นขนมกี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกี้อะจะสอนมาร์ชทำอันนี้นะ
อืม
แต่ว่ากี้อะจะไม่ทำไม่ช่วยทำเลยจะใช้ปากบอกอย่างเดียวว่าทำอย่างนี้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 แล้วหนุ่มทั้งสองก็คือพี่ป๊อกกับมาร์ชเนี่ยจะต้องเป็นคนทำเองนอกเหนือจากสอนเพื่อนแล้วฉันก็ต้องสอนสามีตัวฉันบ้างเพราะว่าคุณสามีฉันเนี่ยไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้ฉันเลย
<chuckles>
ของที่ให้ทำวันเนี้ยโคตรง่ายวันนี้ที่เราจะทำก็คือเราจะซื้อของในซูเปอร์แล้วเราเอามาประกอบให้กลายเป็นขนมเราไม่จำเป็นต้องมานั่งโม่แป้งปั่นเข้าเตาอบเราไม่ต้องใช้เตาอบเลยด้วยซ้ำเรามีเครื่องเครื่องหนึ่งซึ่งราคาหลักร้อยแล้วก็ของที่เราซื้อในซูเปอร์
อา โอเค อา อันนี้คือเกี่ยวกับในเทปไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ healthy snack ของผม
อันนี้เป็นเรื่องของเจ้าของเทปเฉยๆ
ครับไปครับจ่ายตังค์ครับ
เอาจริงนางเป็นคนแบบว่าใจดีแล้วก็แบบ น่ารักแล้วข้างหลังเชื่อไหมเวลาเจอกันนะน่าจะพูดตลอดเลยว่าแบบพี่กิฟน่ารักจังเลยน่าจะเหมาะกับเยลลี่ แล้วก็วันนี้อะไรพี่รองเท้าน่ารักมากเลยซื้อให้เยลลี่ดีไหม อะไร
นะครับอ๋อนะครับ
อะไรนะ
คุณจะไปสอนคุณจะไปสอนไม้ทำอะไร
เวลา สอนทำครอฟเฟิล
อะไรกับวอฟเฟิลอ๋อ
วอฟเฟิลที่ใช้ครัวซอง
เป็น
ก็เป็นขนมที่คุณกับเยลลี่ชอบกินทั้งคู่อะไร
แต่เยลลี่แฟนมาร์ชผมอยากจะบอกเลยว่ามันมาก แล้วเป็นผู้หญิงที่ไปกินขนมด้วยกัน คือผมเป็นคนชอบกินขนมเหมือนกัน ถ้าผมกินผมกินเยอะ
ก็คือเยลลี่กินเยอะเหมือนคุณ
เยลลี่อะมันมาก อร่อยจริง
นี่ อันนี้ด้วยปะล่ะ อันนั้นด้วยปะล่ะเอา
เอา เอา คือเอาหมด
จบที่ 3อย่าง
ไม่ใช่ว่าเอาเพราะเกรงใจนะ
เอาเพราะเอาจริงๆ
เอาเพราะชอบ จริง
แล้วก็กินจริงหมดจริง
มันถ้าผมเนี่ยอยู่กับเยลลี่ผมบอกเลย
ตาย
ตายอ่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาไปกัน4คนหรือแบบไปกัน5คนมีเพื่อนคือมีพี่ไอซ์ไปคนหนึ่งอะกี้กับไม้ก็จะมองหน้ากันละ เพราะว่าพี่ป๊อกกับเยลลี่ก็คือสั่งแบบ อะไรอะซีสั่งเยอะมาก
สบายคุณมาร์ท
สวัสดีแขกรับเชิญของเราครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมาร์ทหรือคุณมีนาคมครับ
อ่า
จากช่องมีนาคม
จากช่องมีนาคม่เรื่องคือวันนี้จะมาสอนคุณหนุ่มทั้งสองคนเนี่ยทำครอฟเฟิลเพราะว่าเห็นวันนั้นกินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย
ใช
เยลลี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่กินมันที่สุดเลยแล้วเราไม่แบบว่าไม่เอาพี่เดี๋ยวไม่ได้เอาค่ะได้ค่ะเอาค่ะแล้วกินหมดอ่ะสั่งอะไรมาก็คือเกลี้ยง
หกจานอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการเลยมันง่ายมากที่วางอยู่ตรงนี้ไม่ได้ใช้ประมาณ 70% เพราะว่าพี่ป๊อกไปซื้อมา
อ่า
อย่างเช่นครีมอาบน้ำบ้างแล้วก็อัลมอนด์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
นี่
อะไรคะคุณ
อ้าว
ไม่จะให้เยลลี่แต่งตาม
เฮ้ย
นี่ไงเพิ่งพูดเห็นไหมเพราะว่าเวลาแบบเจอนางก็จะกิฟน่ารักเดี๋ยวซื้อให้เยลลี่ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
อ่า
รองเท้าน่ารักซื้อ
อ๋อไม่พูดเฉยๆแต่ไม่เคยซื้อ
หมาฉันชมไปใน
อ่า
ชมมารายการยัง
รายการแล้ว โอ้
เราเล่นก็คือจะมีบ้างแต่แบบจริงๆสุดท้ายพอไปเลือกอ่ะเยลลี่ก็จะไม่เอาเขาจะเป็นคน
เมื่อกี้
ใช่นางไม่เอานางประหยัดนางไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
แบบ ประหยัด ใช่
คุณผู้ชายคะ
อ่า ตัดกลับมาที่รายการอาหารต่อ
เริ่มนี่ก่อน ตัดสตรอเบอรี่ให้เป็นลูกเต๋า
แต่ตัดให้เป็นลูกเต๋าคือด้วยมีด
ตัดให้เป็นลูกเต๋าด้วยมีด
ดึงนี้ออกก่อน
3-4 ชุดอะไรอย่างงี้ไหมเผื่อแบบเยลลี่เขาจะแบบไปแบ่งเพื่อนอะไรอย่างงี้ดีไหม
เออได้
เนี่ย
ไปแบ่งปันแบบ
love me love my friend นี่กรี๊ดเลยนะ
ที่วอร์ ด เพราะตอนแรกๆจีบก็ใช้สูตรนี้ direct แบบ direct IG ไปใช่แล้วไม่ตอบแต่แบบก็เลยเอาของกินมาล่อแบบเอ้ยส่งชีสไปเลี้ยงทั้งวอร์ด
เหรอ
แล้วก็เลี้ยงทั้งแบบแผนกไปเลยป่าไงช่วงนั้นเพราะว่าเขาไม่ตอบใน IG ก็เลย
เขาไม่ตอบไอจี
ใช้ของหวานล่อ
ก็เลยเอาของหวาน
ใช่
คนอื่นเขาแบบว่าซื้อกระเป๋าไปล่อนู่นนี่นั่นล่อ
ของหวาน
ไม่เอานะกระเป๋ากระเป๋าแบรนด์เนมไม่เอานะ
เยลลี่แมวแบรนด์เนม
ไม่เอาด่ากลับมาเลยแต่พอเป็นชีสเค้ก
เอา
เอา
โอเคมาแล้วครับครู
ยังไงอะวันนี้ตึ๊ด
หั่นเป็นลูกเต๋าครับหั่นเป็นลูกเต๋า
อันนี้พี่ป๊อกเป็นเหรอเป็นอยู่แล้วเหรอ
นี่พี่เต๋าที่พี่ถนัดเลย
ไปฮะการ
เต๋านะเต๋านะ
ในยาวก่อนอ่ะอย่างนี้ก็ได้นี่ก็ได้
แล้วก็จะยาวทีหลังก็ได้
อ่า
อย่าง
อ่ะ
โอเคอันเนี้ยอ่ะโอ
เงี้ย
อ่ะ
เคโอเคนี่เข้าใจละ
อ่ะ อ่ะ
จริงๆชิ้นใหญ่ๆหน่อยมันก็เต็มคำดี
ใช่คุณช่วยมาสทำเขาจะได้ไม่ช้าแล้วก็จะได้เสร็จเร็ว
ถ้าวันนี้ work จะซื้อไอ้เครื่องนี้ไปที่บ้านเลยอะ ถ้าแบบ มันอร่อยได้ทัดเทียม
เขาชอบใช่ไหม
จริงๆเขาชอบทุกอย่างที่หวาน
โอ้
เอาพี่ แล้วก็คือพี่ทำทุกอย่างเลย
ฉันบอกว่าฉันจะไม่มีมือสุดท้ายฉันก็ต้องมีมืออยู่ดี
นี่เพราะว่า
สูตรนี้คือคือแต่มันต้องโรยเหรอ
อ่ะ คลุกใช้มือคลุกคุณสิ
ใช่
ถ้าใครจำได้ว่ามีก้าเนี่ยเขาเป็นคนรักสะอาดมาก
ใช่
เขาอ่ะจะไม่ชอบให้มือเขาเลอะอะไรเลยนะมีก้าแต่วันนี้พ่อเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดี
ไม่ พ่อมันก็เช่นกัน ลูกมันก็ได้ผมไปเนี่ยแหละครับไม่เป็นไรที่รักไหนๆมันมืออยู่เลอะไปแล้วอยู่ก็ทำคุกๆได้เลย เพราะว่า
ไม่ได้ไปบียูช่วยทำหน่อย เนี่ยทำแค่นี้
อ๋อ
แล้วก็กลับด้านเร็วกลับด้าน ด้านเร็ว
อย่า แต่นั่งตักอะไรไหม
โอ้ย ฉันเหนื่อยจริงๆ
เสร็จสตรอเบอรี่เรียบร้อย
อันเนี้ยทำกันนานปะ
เนี่ยน่าจะเสร็จเลยนะพี่
เหรองั้นถามเลยต่อมเสือกมันเยอะ
อ่าค่ะ
เจอเขาได้ไง
อ๋อเออนางถามฉันมาหลายรอบ
พี่ถามเขาหลายรอบแล้วเขาตอบพี่ไม่ได้
เอาจริงผม direct ไปพี่ direct ใน IG คือจริงๆอ่ะมันขึ้นมาใน Explore ก็กดเข้าไปเฮ้ยคนนี้น่ารักดีตรงสเปคอยู่แล้วผมชอบแบบหมวยๆขาวๆกดเข้าไปเฮ้ยเป็นหมอด้วย
อ๋อ
ก็เลยเฮ้ยไปกดดูน่าสนุก
หมอก็ชอบด้วยไหม
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่น่ายกย่องวันเราก็ผูกพันกับแบบตอนนั้นคุณแม่รักษาศิริราชเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เรียนหมอศิริราชเลย
อ๋อ
แล้วก็ทักไปแต่แบบทักไปนานนะพี่กว่าจะตอบคือประมาณแบบใช้ความพยายามอยู่3 เดือน จนเมื่อกี้เพิ่งเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายต้องเอาของหวานอะไปเลี้ยงทั้งวอร์ด ที่เขาอยู่ก็เลยจนแบบเริ่มตอบมากขึ้น
เออเป็นไง
ใช้ของหวานเป็นสื่อ เขาแพ้ของหวานพอดี ไม่เลยนี่เอามาใส่เลย
ใส่วิปครีมใส่สตรอเบอรี่อันนึงและไอตัวคอฟเฟิลใส่กล่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหดูดังร้านดังดูดังร้านดังภูมิใจไหมคุณควรภูมิใจนะ
อ่า เสมือนว่า
ผมภูมิใจตั้งแต่ผมแต่งงานแล้วครับ
เอ้ยโอ้โห
ไม่งั้นผมไม่แต่ง ผม
ช่วยทำหน้าดีใจนิดนึงครับนิดนึงก็ยังดี
เราไอเจออยู่กี่เดือนนะไอขอแต่งงานเลย
จริงเหรอเคยมีก่อนที่จะแต่งงานไปรอบนึงแล้วเหรอไม่ถึงว่าเห็นบอกว่าจะขอแต่งงานเร็วก่อนนั้น
5 เดือน 5 เดือนจำตลอดชา
ไม่เรา5 เดือนแต่พี่ป๊อกไม่ได้ขอหรือว่า
ขอแม่เขาเลยพี่
ขอแม่
ขอเลย
นัดเจอสองคนเลยบอก
เขายังไม่ได้บอกฉันด้วยเขาไปบอกแม่ฉันก่อน
แม่ก็โอเคแต่คนจะตกใจนึงไงว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงแบบว่าบ้าเหรอคบกันแบบแค่นี้แล้วมาขอแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับพี่อ่ะมันมีทริคอยู่อันหนึ่งถ้าคิดว่าคนนี้อยู่กับเราได้ทั้งชีวิตอ่ะแต่งไปเลย
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้จะอยู่กับเราได้ไปทั้งชีวิต
เออ เนี่ยผมกำลังจะถามเลยเผื่อแบบแนะนำผมด้วยหรือแบบเด็กๆที่แบบ ลังเลอยู่
ว่าทำไงอ่ะอันนี้แต่งงานแล้วพูดได้แต่แบบว่าไม่พูดปุ๊บห้ามเอาไปทำตามนะไป
เซนส์มันเป็นยังไงอะ
อ้าว
ไต่ตองให้ดีของตัวเองก่อน
อ่า
อ่ะ
ผมแชร์ประสบการณ์ผมละกันไม่ได้บอกว่าให้ทำตาม
อู้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอุ้ย มาเดี๋ยวนะพี่ป๊อกกำลังแนะนำขอขั้นแบบนึง
เออ ทำก่อนไหมทำก่อนไหม
อันนี้ฟังผมฟังไปด้วยทำไปด้วย
ฟังไปด้วยทำไปด้วยโอเค
แป๊บนึง
อย่าเดี๋ยว
นี่วางลงไปแล้วก็ปิด
ต่อไปบอกทริคที่บอกว่าแบบเอ้ยทำไม5
อ่า
เดือนเราถึงแบบจะสังเกตยังไงว่าเราถึงจะอยู่กับคนนี้ได้ไปตลอดชีวิต
โอเค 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 ย้ำนะห้ามเอาไปทำตามบ้านเราเป็นเมืองพุทธเดี๋ยวแบบว่าคิดอะไรกันต่างๆนานาผมก็เป็นคนพุทธ
อ๋อ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อ่า
คืออันดับแรกเลยอ่ะผมอยู่กับเขาได้ประมาณ2 อาทิตย์มั้ง แล้วผมก็บอกเขาบอกว่ามาอยู่บ้านผมเถอะอยู่ด้วยกันเลยเพื่ออะไรเพื่อให้มันรู้ไปเลยว่าอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าการที่คนเราจะอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะมันต้องอยู่ได้ด้วยกันจริงๆในการใช้ชีวิตจริงๆในแต่ละวันบางคนเนี่ยเป็นแฟนกันนานมากพอแต่งงานจริงอยู่ด้วยกันเลิกอยู่ไม่ได้เพราะไม่เคยได้ใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆอยู่บ้านด้วยกันของรกเป็นยังไงเข้าห้องน้ำเหม็นไหม
อืม เออ detail เนาะมันต้องลองอยู่
ล้างเลอะไหมนี่เป็นคนรกมากอยู่ได้ไหมคือมันหลายอย่างกลไหม ละเมอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ชิ้นเนี้ยพิเศษหวานเลย
เฮ้ยหวานไปเปล่ามา
ได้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 
ลองดูลองดู ปิดครับ
อันนี้เป็นแบบเคล็ดลับเลยนะคือแบบผู้ชายคนไหนอยากทำขนมหวานให้แฟนตัวเอง แค่รู้สึกว่าเมนูนี้มันง่ายมากเลยนะ
ง่ายไหม
ขอเสือกเพิ่มได้ป่ะ
ได้เลยพี่
แล้วไงต่อ
เต็มที่เลยพี่
เสร็จแล้วก็เหมือนแบบทักไปเรื่อยๆอยู่พักหนึ่งนะ
อ่า
เหมือนเริ่มตอบเยอะขึ้นอ่ะผ่านไป2-3 เดือนจนแบบตอนที่
อ่า
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาไม่มีแฟนอยู่ตอนนั้น
ก็มีถามนะผ่านไปพอรู้สึกว่าจังหวะที่ถามได้อะก็ค่อยถาม
แล้วพอเขาบอกไม่มี
ไม่มีก็โอเค
โอเคแล้วเจอครั้งแรกเนี่ยพาไปเดทที่ไหน
ผมจำได้เลยว่ามันเป็นร้านพาสต้าร้านหนึ่งแล้วจริงๆเขาเป็นคนยุ่งมากจนแบบผมเลยส่งตารางผมให้ทั้งหมดแบบประมาณ8 วัน 1ใน 8เนี่ยขอวันหนึ่งจนเขาก็จิ้มมาอะไรประมาณนั้นจนได้ไปเดทแล้วเราก็แบกไวน์ไปขวดหนึ่งกะแบบเออแบบคุยเรื่องลื่นๆแล้วเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดอ่ะเหมือนที่พี่ป๊อกเจอก็จะแบบรักษามารยาทหน่อยอะไรเงี้ยก็เทให้แล้วก็กินเขาก็ไม่บอกว่ากินไวน์อ่ะไม่ได้เยอะเขาก็กิน4
จิ้มเลย อืม
แก้วสักพักฟุบ <laughs> เดทแรกคือ ฟุบไปเลยที่ร้านผมก็ตกใจ
ร้านสปาเกตตี้อะนะ
ใช่มันจะสลบไปจนตกใจจนเรารู้สึกแบบเหมือนโดนวางยาสลบจริงๆจนฟุบไปเลยแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำไงดีวะแม่ก็ต้องรู้สึกไม่ดีนะพรุ่งนี้เข้าเวรด้วยแล้วก็ยังไงก็ไม่รู้จนแบบ ร้านปิดอ่ะเขาต้องเอาน้ำมาพรมให้อยู่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมง
ให้ตื่น
ฟื้นขึ้นมาอยู่ดีก็หายเป็นปลิดทิ้งเหมือนเป็นคนแบบกินแล้วความดันมันเปลี่ยน
แล้วหายเลย
ก็อยู่ดีก็เดินได้โอเคพูดได้ปกติ
โอเค
อะไรประมาณนั้นเป็นเดทแรกที่แบบไม่ค่อยควรจำเท่าไหร่
เฮ้ยควรจำมันดี
มันจะมันนะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นอะไปแล้วไม่หายอะแล้วเราพาไปส่งบ้าน ที่บ้านเราจะตึงได้แล้ว
ใช่
แต่ของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้จีบก่อนนะ
แล้วมันเกี่ยวกับว่าฉันไปจีบเธอได้ยังไงตอนไหนเธอเป็นคนติดต่อเรื่องงานฉันมานะ
โอ้โห
ครั้งแรกคุณมารับผมที่ airport
เฮ้ย
แค่ฉันไปรับเธอที่ airport เพราะเธอบอกว่าว่างไหมไปกินเขาชวนเราไปกินข้าว
เอ้ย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 
นั่นเป็นการเจอกันครั้งแรกแบบที่ไปเดทด้วยกันครั้งแรก
ไม่แล้วทำไมถึงอาสาไปรับอ่ะ
คือเขาอะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาจากเชียงใหม่เดี๋ยวกลับมาเนี่ยไปกินข้าวกันไหมอ๋อได้อะเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นด้วยกันเราอะถามเขาว่าแล้วกลับมาจาก airport อะแล้วจะไปที่กินข้าวอะยังไง
อ่ะ ยังไงก็เข้าทางเลยเป็นผมเข้าถือว่าเข้าแก๊กแต่อันนี้ถือว่าปูถ้าให้ตัดสินยกนี้นะ คนเนี้ย ก่อน
นี่ไง
อ่ะอันนี้แฟร์ๆนะอ่ะเพราะว่ามีการถามว่าไป airport ยังไงฉันว่าคิดมาแล้วเดี๋ยวฉันไปรับดีกว่า
อุ้ย
เอ้ยเอ้
อุ้ย
ถูกว่าถูกว่าถูกว่า
ย
อุ้ย
กล่องซูมเข้าไปเลย โอ้
มีแผนในหัว
ไม่
ว่าจะไปรับ
ถามทำไมถามทำไม
มีแผนในหัว
มีแผนในหัวเลยใช่ป่ะดูออก
ถือว่ามีภาพในหัวเดี๋ยวเยลลี่มาเปิดคลิปเนี้ยดูว่าเฮ้ยดูที่ตอนทำเป็นยังไงสรุปมาฟังเถียง <laughs> ว่าใครจีบใคร
เรื่องเราอ่ะมันจบละพอ
จริง
เราเลิกเราอะลูกสองไปละเราโอเค
เอาเรื่องเขาดีกว่าใช่
แต่คนเนี้ยผมตั้งใจว่าแบบผมอ่ะจะเป็นตัวเองตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็แบบ
เออดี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 มาก
พูดอะไรก็พูดเป็นตัวเองนิสัยก็โชว์เลยจะได้แบบไม่ต้องมานั่งประดิษฐ์ตอนแรกแล้วตอนหลังแบบกลายเป็นว่า
อ่าเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิมถูก
ทำได้ไม่เหมือน
เออ
ต้อง
เดิม
ใช่
แล้วขอเขาอ่ะเป็นแฟนตอนไหนยังต้องมีป่ะว่าแบบนี่ของพี่นะพี่เป็นคนที่ไม่ขอคนเป็นแฟนอยู่ด้วยกันเข้าใจกันนู่นนี่นะแปลว่าเราอ่ะรักกันเหมือนกันแล้วเขามาบอกว่าเฮ้ยนี่อยู่กันมาขนาดนี้นี่คือเป็นอะไรกันมาถามกลับเว้ย
อืม
เขาบอกต้องมีคำจำกัดความ
ผมขอคือผมมารู้สึกว่าเขาจะได้ไปพูดได้เต็มปากเราก็จะได้พูดได้เต็มปากว่าแบบ
ว่าเนี่ยแฟนเรา
เราคบกันใช่ศึกษากันแล้วแบบไม่อยากให้มันคลุมเครือ
อืม ใช่
ก็ชัดเจนไปเลยจริงๆเขาก็มีสิทธิ์คุยกับคนอื่นถูกไหมถ้าจะแบบคุยกันเฉยๆ
อืม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
เราก็จะไม่ชอบ ก็จะไม่ชอบ
ได้ถ้าสมมติคุณไม่พูดว่าเออเป็นแฟนกันไหมแค่คุยคุยอ้าวก็คุยกับคนอื่นได้
เรา อืม ใช่ว่า
คุณไม่จองอะ
เออมันต้องจอง
คุณต้องจองดิ
เออ
เออถ้าเราเป็นผู้ชายเรารู้สึกดีแล้วเราจองก่อนเลย
กูขอเปลี่ยนชื่อรายการใหม่ชื่อรายการป๊อกโดนรุม <laughs> แล้วจากนี้เชิญแขกมาแล้วก็คือตามนั้นเลยเอามาลุมผมไปเลยทีเดียวมันไปไม่เป็นไรหรอก
เราเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะจ๊ะไปเซอร์ไพรส์เยลลี่กัน
ไปจ้า
ไม่นี่คือเขามองเข้ามาเห็นไหมพี่หรือมาร์ทไปนั่งหลบข้างหลัง
เออไปนั่งหลังดีกว่า
แล้วพอเข้ามาที่รถปุ๊บก็เปิดก็เป็นพี่ก่อนเลย
อ๋อแต่เขาอ่ะ
ฮะ
จะเดินมาทาง
นี่เหรอ
อ๋อไม่ถ้าทางขึ้นอ่ะแต่วันนี้ไม่ขึ้นไงอาจจะเดินมาทางซ้ายถูกแล้ว
อ๋อไม่ขึ้น
อ่า
นานๆทำทีก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยเออปกติเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ใส่แว่นลงมาแน่นอนให้เดานะใส่แว่นหนาๆลงมาเลยอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่ใส่คอนแทคไม่ใส่
ฮัลโหล
อ้าว ตอนนี้นี่เผอิญไม่ทราบว่าอยากเผอิญใช้บริการนะครับ
อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกแบบว่าช่วงนี้แบบว่าคันเนื้อคันตัวครับผมใช่ครับผม
อ๋อ เดินห้องฉุกเฉินเลย
ใช่ครับ
เจอห้องฉุกเฉินเลยนะคะ
สบายดีนะครับ
สบายดี
สบายดีครับ
ไม่บอกเขาหรอกว่ามาทำอะไร
ไหนว่า
เอามาทำอะไรอะ
อ่ะ
เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย
คุณมาทำอะไรอะ
มาไม่ตล
เปิดไม่เปิดหน้ากากเปิดหน้ากากก่อน
ก น่ารัก
บอกได้เตรียมตัวเลย
ไม่บอกมามันก็ไม่สบายลงไปไหมลงไปไหม
ค่ะ ค่ะ
เออ
อ่ะ
คุณจะทำอะไรคุณบอกเขาสิคุณจะทำอะไร
ไม่ใช่คือวันนี้เนี่ยทำนี่มาให้ของหวาน
ตายแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
เราบอกว่าเป็นผู้ชายอ่ะต้องน่ารักกับผู้หญิงคือต้องทำขนมให้ผู้หญิง
อ๋อ
ใช
เป็นด้วย
ได้ค่ะ
่
ถูกไหมถ้าสมมติเขาทำขนมเป็นรักขึ้นเลยปะ
ก็ดีค่ะ
นี่ไม่ได้ทำให้เยลลี่คนเดียวทำให้แบบว่าเพื่อนในวอร์ด
อยู่ไม่ได้ทำ
ใช่
ด้วยได้เขาทำ
เขาทำ
ช่วยๆกันทำนั่นแหละ
นางหั่นสตรอเบอรี่เองด้วยนะ
เดี๋ยวไปรอดูในคลิปไปรอดูในคลิป
อ่า
ไม่น่าอวดเลยหั่นสตรอเบอรี่
เขาหั่นสตรอเบอรี่เองนะ
เราบีบวิปครีมเลยไหม
เดี๋ยวรอดู
ได้
ตามเป้าที่เรา
อ่ะพ่อถือ
ครับผมถือให้ครับ
คอฟเฟิลเหรอ
เราต้องบีบวิปครีมคอฟเฟิลถูกต้อง
ใช่
เขาเคยทำขนมให้เยลลี่ปะเคยทำอาหารให้เยลลี่ไหม
เคยทำแต่ข้าวไข่เจียวค่ะ
อย่างน้อยก็ทำเห็นไหมอย่างน้อยก็ทำ
เออจริงเธอนี่พิเศษมากเลยนะเขาทำแบบทำคอฟเฟิลมาให้นะ
ใช่ extra สตรอเบอรี่นะเนี่ย
extra สตรอเบอรี่ด้วยนะ
ผมถือเนี่ยผมจะบอก
เพราะว่าเยลลี่กินขนมมันที่สุดครับ
พี่ป๊อก
ใช่
present มาว่าแบบกินขนมมันที่สุดแล้ว
ใช่3 อัน
กินแล้วบอกด้วยแต่อร่อยจริงๆตั้งใจ
โอเค
เธอมันจะมีอันนึงที่น้ำตาล
ทำทุกอันทำเองหมดเลย
ได้ค่ะ
เยอะมาก
ไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนมีอันหนึ่งที่ extra น้ำตาล
extra
แต่ว่า
เดี๋ยว
น้ำตาล
แบ่งเพื่อนๆด้วยนะแต่กินคนเดียวหมดนะ
ไปแบ่งได้เดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ฉันสงสารเธอมากเลย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวต้องโดนนะไม่ส่งสัญญาณก่อน
ส่งสัญญาณอะไรไม่งั้นมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์
ไม่เห็นต้องเซอร์ไพรส์แล้วก็อันนี้คือคนจะได้รู้ว่าสวยธรรมชาติถูกไหม
ไม่ใช่
ถามนิดนึงไอ้
ใช่
reaction ที่เปิดมาแล้วเฮ้ยแม่งไม่ใช่มาคนเดียวเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็
ยังไง
รู้สึกว่าแย่แล้วโดนแล้วไม่ได้ทาแต่ง
ไม่ได้ทาแต่งหน้า
ไม่ได้ทาแต่งหน้า ไม่ได้ทาแต่งหน้า โอเคไปกินให้อร่อยนะ
ได้ได้
วันนี้ก็แค่นี้ครับจะให้เยลลี่เนี่ยกลับทำงานต่อครับ
ยังไงก็ไปดูพี่ป๊อกกับมาร์กี้ไป54 30ในช่องผมได้นะครับสนุกมาก
ใช่มีนาคม
ไปฮอปด้านอาลีช่องมีนาคมตรงนี้ครับ
ไปกด subscribe ได้นะจ๊ะ
โอเคอ้าว
บ๊ายบายเดี๋ยวฉีดวิปครีมเข้ากล้องดีกว่า
เอ้ยโอ้โหอย่าเลยฮะ